ไอจีแตกไปแล้วกับใครเนี่ย แมท ภีรนีย์เที่ยวญี่ปุ่นไลฟ์สไตล์สาวโสดแต่เอ๊ะใครมาถ่ายรูปให้ เป็นสาวโสดที่สวยและออร่าพุ่งสุดๆสำหรับนักแสดงสาวแมท ภีรนีย์หลังจากที่เธอนั้นได้ออกมาประกาศเลิกลากับไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์แล้ว ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเที่ยวรัวๆแถมก็ยังแซ่บขึ้นด้วยแต่ล่าสุดแม็กนั้นก็แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวต่างประเทศ พร้อมกับถ่ายรูปเซตที่มาฝากกับแฟนๆที่เมืองไทย แต่คลิปนี้ก็ไม่ได้ไปกับใครที่ไหน แต่แม็กก็ไปกับเพื่อนๆที่นั่นเองค่ะ แต่สำหรับโพสต์นี้แม็กก็ได้เขียนข้อความแคปชั่นว่าแนบเบื่อคอนอยากจะนอนพักเทอมนั่นเอง แต่หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมอย่างมากมาย แคปชั่นแบบนี้อาจจะมีมาคิวก็มาคิวนะคะ และขอชอบมากค่ะ และสะใจแต่บ้านเทอมบ้านใครนะคะ ฮ่าฮ่าความสดใสก็กลับมาแล้วนะคะเนี่ย แต่เธอนั้นแหวกชั่นที่มันดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ